พระภิกษุวัยเจ็ดสิบปีรูปหนึ่ง บวชเรียนมาสี่สิบพรรษา ซึ่งการบวชเรียนของท่าน ราวในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นับเป็นการบวชพระเพื่อหนีคดีความ แต่กรรมในใจของพระท่าน ยังคงตามหลอกหลอน แม้เรื่องราวจะผ่านไปนาน นานมากแล้วก็ตาม ขอเรียกนามพระรูปนี้ว่า หลวงตาป่อง ในวัยหกเจ็ดขวบ ความรู้สึกที่รับรู้จดจำฝังใจ คือที่บ้านของท่านนั้นมีกิจการโรงสีใหญ่โต อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ใช่ว่าชีวิตวัยเด็กของท่านจะมีความสุข ถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกเฒ่าแก่โรงสี แต่แม่ของท่านนั้นเป็นเมียน้อยที่เตี่ยไม่ให้ความเอ็นดูเท่าไหร่นัก เพราะเผลอไปมีอะไรกับโยมแม่ ด้วยความเจ้าชู้ของเฒ่าแก่ที่แอบย่องเข้าหาคนงานทุกกลางคืน ความมาแตกตอนที่แม่กำลังหาบข้าวเปลือกแล้วคลอดท่านออกมา เรียกได้ว่าคลอดง่ายกันเลยทีเดียว ตอนที่นอนอยู่ไฟก็ยังโดนซ้อใหญ่ เมียหลวงของเตี่ย ทุบตีกะว่าจะฆ่าให้ตายทั้งแม่และลูกไปเสียพร้อมกัน เคราะห์ยังดีที่คนรับใช้ ที่เป็นเพื่อนของแม่ ได้รีบเข้ามาขวางไว้ แล้วนำเรื่องไปเล่าให้อาเสี่ยเจ้าของโรงสีรู้ เมื่อเตี่ยรู้ก็รีบจัดการแยกบ้าน เมียของเตี่ยทั้งสามคน ต่างมีแต่ลูกสาวให้เตี่ยหมด ท่านถือว่าเป็นลูกชายคนแรก จะให้จัดรับขวัญเอิกกระเริกนอกหน้าก็ไม่ได้ เพราะเป็นลูกเกิดกับคนงาน เตรียมมอบบ้านหลังเล็กๆที่ท้ายโกดังโรงสีข้าวให้ท่านกับแม่อยู่อาศัย นานๆครั้งเตี่ยถึงจะมานอนค้างกับแม่และมาเล่นกับท่าน ทุกวัน ท่านกับโยมแม่จะไปรับปิ่นโตที่บ้านใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่มีโรงครัวเลี้ยงคนทั้งครอบครัว ทันทีที่ซ้อใหญ่เห็นหน้าท่าน แกจะเอ่ยปากทันทีด้วยเสียงดัง
ไอ้ลูกชิงหมากกอ่ะ มึงมาอีกแล้วนะ คิดว่ามึงจะมาอ้องอาเซียแล้วมึงจะได้ลีเหรอมีวัสนามีที่อยู่ได้กินได้เลียงก็ถือว่าบุญโขแล้วอย่าซาเอะมาเสนอหน้าแถวนี้รู้ไหมกูเรียกเกียกมึงกับแม่มึงมา
กระทั่งช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านต้องอยู่ด้วยความยากลำบาก วันหนึ่งท่านต้องไปเกณฑ์ทหาร และเข้ากรมที่กรุงเทพ แม่ของท่านต้องอยู่บ้านหลังเล็กคนเดียว สามสี่เดือนแรกนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับโยมแม่ แต่ท่านกลับมาเป็นครั้งที่สอง พบว่าโยมแม่ถูกซ้อม เนื้อตัวฟกช้ำดำเขียวหูตาแตกทีเดียว คำตอบที่ได้จากโยมเตี่ย
ขโมยมังครึ่งบังแม่เรือแต่แม่เรือไม่ยอมมังอ่ะมังเลยซ้อมเอาอ่ะเห็นไหมล่ะ
ส่วนแม่นั้นนิ่งเงียบไม่พูดอะไรเลย ท่านก็สงสัยที่โจรจะขึ้นบ้าน ทำไมไม่ขึ้นปล้นบ้านเรือนใหญ่ ต้องมาเจาะจงปล้นบ้านเรือนหลังเล็กเพราะอะไรกันหนอ แต่ฟ้ายังมีตา ท่านได้เจอภารโรงของโรงเรียน ที่ท่านเคยเรียนในสมัยเด็ก ลุงวัดแอบกระซิบ เล่าว่าเป็นตัวของซ้อใหญ่ ที่จ้างวานคนขี้เมาในหมู่บ้านให้มาทำร้ายแม่ เสียเองก็รู้เรื่องนี้อยู่เต็มอก แต่ก็แซงทำเป็นไม่รู้และไม่เห็นใดๆ เพราะเสียแกกลัวเมียใหญ่มาก ใครๆก็รู้กันไปทั่ว ท่านทราบความจริง น้ำตาท่านไหลออกมาทันทีคิดสงสารโยมแม่จับใจ ญาติพี่น้องแม่ก็ไม่เหลือ ยายก็สิ้นบุญไปนานแล้ว ลุงวัดได้แนะนำให้พาโยมแม่ย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะนับวันซ้อใหญ่ยิ่งไม่ธรรมดา ส่วนอาเสียนั้น อย่างไรก็ไม่มีทางเข้าข้างโยมแม่ซึ่งเป็นเมียคนที่สี่ไปได้ เมียสองเมียสามก็เป็นคนของซ้อใหญ่ที่หามาปนเปื้อเพื่อให้เตี่ยมีลูกชาย ท่านเชื่อโยมแม่
ลูกเอ๋ย เราลูกชายต้องอดทนตัวแม่แก่แล้วใครจะเอาไปฆ่าไปแกงก็ไม่เป็นไร
คืนหนึ่งในกรมทหารที่ดึกแล้ว ท่านทำอย่างไรก็นอนไม่หลับ ด้วยเหตุผลของกระแสจิตที่แม่ลูกสื่อถึงกัน บ้านของแม่ที่ท้ายโรงสี แม่ถูกงูพิษกัด กว่าที่ท่านจะรู้เรื่องราวก็ผ่านไปสองสามวัน จนหมอจะตัดขาแม่ทิ้งนี่ละ ทางโรงพยาบาลถึงต้องตามตัวท่านในฐานะลูกชายให้มาเซ็นรับรองในการผ่าตัดขาทิ้ง เมื่อโยมแม่ออกจากโรงพยาบาล ท่านก็นำโยมแม่ไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์ด้วยกัน หลังจากกลับเข้ากรม ท่านได้ขโมยอาวุธปืนที่นอนเฝ้าคลังอยู่ทุกคืนออกมา กลิ่นคาวเลือดโชยเตะจมูกมาล่วงหน้าเพราะโทสะแรงแค้น เป้าหมายของท่านคือเตี่ยกระซ้อใหญ่ สามวันถัดมา ท่านได้จัดการกับคนสองคนนั้น ที่ฝังรอยแค้นให้ท่านและแม่มากว่ายี่สิบปี ภาพของท่านออกข่าวในทีวีในขณะนั้น ท่านก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วย ยังคงกลับมานอนซุกอกแม่ที่บ้านเพื่อนทหารเกณฑ์ด้วยกันนั่นละ่ะ ถ้าตำรวจตามตัวเจอก็จะมอบตัว แต่ที่รอดคุกรอดตารางมาจนทุกวันนี้เพราะคำสัญญาสาบานกับร่างทรงซึ่งบ้านที่ท่านกับโยมแม่ไปพักพิงที่บ้านทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบ้านเพื่อนแม่ซึ่งเพื่อนแม่นั้น เป็นร่างทรง ทุกๆเช้าค่ำแม่เพื่อนจะเดินลงเรือนไปกราบไหว้ที่ริมรั้วทั้งสี่ทิศ ทำแบบนี้มาสองถึงสามวันเสมือนท่านลงคาถาอะไรสักอย่าง แม่เพื่อนเข้ามาพูดคุยกับท่าน ลูกจะทำอย่างไรเรื่องฆ่าคนตายสองศพ เอ็งจะมอบตัว หรือเอ็งจะบวชตลอดชีวิต ตัวท่านเองเพิ่งจะอายุยี่สิบเอ็ดย่างเข้ายี่สิบสอง ใครละอยากจะติดคุก ก็ต้องเลือกบวชตลอดชีวิตละสิ แม่ของเพื่อน ให้ไปจุดธูปสิบหกดอกบอกกล่าวสัญญาสาบานที่หน้าหิ้งองค์ครูที่แม่ของเพื่อนเป็นร่างทรงอยู่ แล้วให้พูดว่า หากข้าพเจ้ารอดหูรอดตาจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจนสำเร็จ ขอเลิกติดตาม เขาไม่พบตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอบวชในผ้าเหลืองเพื่อถวายองค์ครูไปตลอดชีวิต จนเช้ามืดมีเสียงรถยนต์จอดล้อมรั้วบ้านทั้งสี่ทิศ ตำรวจหลายสิบนายถือโทรโข่งเอ่ยว่าขอให้ท่านออกมามอบตัว ตำรวจล้อมจับไว้ทุกด้านแล้ว ท่านจดจำขึ้นใจที่คืนก่อนแม่เพื่อนบอกไว้ถ้าตำรวจหรือใครมาที่ห้องนี้ จะเดินข้ามจะถีบจะเตะขอให้นอนนิ่งๆห้ามส่งเสียง ซึ่งท่านได้ไปแสดงตัวต่อหน้าตำรวจโดยไม่รู้อะไร ส่วนแม่ของเพื่อน ก็ได้เรียกเชิญให้เข้าบ้าน ตำรวจบอกว่าขออนุญาตค้นทุกสถานที่ทุกซอกทุกมุม แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าชวนประหลาด คือตำรวจหลายสิบนายเข้าตรวจค้นทุกห้องสามสี่รอบ เดินข้ามหัวตัวท่านอยู่หลายรอบแต่กลับไม่เห็นร่างท่านที่นอนอยู่ ท่านได้ยินเสียงตำรวจพูดเป็นระยะระยะ เฮ้ยมันคงจะหนีไปแล้วหรือ แต่ที่นอนหมอนมุ้ง ก็ยังอยู่หรือว่ามันจะหนีเราไปมันคลาดกับเรานิดเดียวนะ ไม่ไม่ไม่แต่ชาวบ้านบอกว่า เห็นไอ้คนยิงมันมาเก็บตัวอยู่บ้านนี้กับแม่มันที่ขาพิการนะสองสามวันแล้วนะ เราต้องค้นตัวมันให้เจอคนอะไรโหดเหี้ยมยิงได้แม้กระทั่งแพ้พ่อของตัวเองแท้ๆสงสัยมันอยากจะได้สมบัติโรงสีของพ่อมันจนเต็มเต็มแก่ละสิ หลังจากท่านได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวเพื่อนคนนี้ ท่านก็ไปบวชที่วัดป่าที่หนองคาย กระทั่งพรรษาที่สองจึงได้รับโยมแม่ไปเลี้ยงดู ช่วงที่ปฏิบัติธรรม มีทั้งทหารและตำรวจมาทำบุญที่วัดนี้ แต่ก็ไม่มีใครสนใจในตัวท่าน กระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โยมแม่ของท่านก็จากไป ท่านจึงย้ายวัดมาขอจำพรรษาที่บ้านทับกระดานอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านเอง เบื้องบนปรารถนาให้ท่านได้กลับมาชดใช้กรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าบุพการี จากเรื่องที่ลืมเลือนไปแล้ว ทุกอย่างได้ตีกลับมาที่ใจของท่านอีก กายไม่ทุกข์ แต่จิตใจนั้นทุกขเวทนาเหลือเกิน นี่แหละนะ จากคำสอนของพระพุทธองค์ เจ้าหนีสิ่งใดได้ แต่หนีกรรมดีกรรมชั่วไม่พ้น